สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนะถือว่าได้รายการเด็ดๆนะครับมาให้พี่ๆเลย วันนี้นะครับมีพระปิดตาพรหมการและก็สิบสองนักกษัตริย์นะครับนะฮะถึงสิบสองนักกษัตริย์นะครับเป็นรุ่นนะฮะยอดรวยๆนะครับนะนี่นะครับนะรุ่นนี้พุทธาภิเษกที่ธรรมอุทยานเลยนะครับนะเดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับถือว่าวันนี้ทีเด็ดกันเลยส่วนงานนะครับนะพระนะฮะปิดตาพังพระการนะครับพี่ๆที่ตามหากันอยู่วันนี้มาพร้อมกับกรอบสวยๆเลยครับมาพร้อมกับกรอบสวยๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาให้พี่ได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับรับประกันการันตีพระแท้นะครับให้พี่ๆนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกเลยครับรายการรวยโชคอนันต์กับพระปิดตาพังพระการฮะ เริ่มจากรายการแรกครับนะมีกรอบพร้อมใช้งานครับมีกรอบพร้อมใช้งานวันนี้แบ่งปันให้พี่องค์ละนะครับนะย้ำอีกครั้งนึงครับนะแบ่งปันให้พี่วันนี้ องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมกับกรอบสวยๆนะครับจับคู่นะครับนะแบ่งปันให้พี่เพียงแค่นะครับอ่าคู่ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นวันนี้แบ่งปันให้พี่คู่ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกครับรายการที่หนึ่งกันเลยครับ นี่ฮะรายการแรกรายการที่หนึ่งครับลงยาไล่สีเหลืองส้มสวยๆครับพระปิดตาพังพระการด้านหลังเป็นหนุมานเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับ นี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับองค์ละสี่ร้อยบาทพี่ชายนะครับสององค์นะครับจะเหลือองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับลองเลือกดูนะเลี่ยมนะจัดให้มากระพร้อมกรอบสวยๆกันเลยนะครับรายการนี้รายการที่หนึ่ง รายการที่สองครับรายการที่สองมันลงยาเขียวฟ้าครับนะลงยาไล่สีเลขคุณเบอร์หนึ่งสองแปดครับเลขคุณเบอร์หนึ่งสองแปดรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นรายการที่สองนี่ครับ นี่ฮะสวยๆเลยนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สาม นี่ฮะรายการที่สามนะฮะลงยาสวยๆอย่างนี้พี่นะกับเนื้อทองแดงผิวไฟเลขคุณเบอร์สี่ศูนย์ครับนี่ฮะองค์นี้รายการที่สามกรอบสวยๆเลยพี่นะนี่ฮะ โอ้โหของจริงครับสวยจริงครับนะ มาพร้อมกรอบแบบนี้พี่ชายนี่ครับต่อมาครับรายการที่สี่ครับรายการที่สี่ลงยาไล่สีพี่นะโอ้โหรัศมีที่สวยครับ นี่ฮะ ลงยาส้มแดงเหลืองครับนะเลขคุณเบอร์นะครับเลขคุณเบอร์หนึ่งห้าหกกับรายการเนื้อทองแดงโบราณครับ รายการที่สี่ครับนะสวยงามครับพี่นะครับ นี่นะนี่ครับรายการที่สี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้าลงยาสามสีครับลงยาแดงม่วงน้ำเงินครับลงยาไล่สีกับเนื้อมหาชนวนนะทองแดงชนวนนะครับเลขคุณเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับ เลขคุณเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับรายการที่ห้านี่ครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะสวยจริงครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่หกนะครับรายการที่หกขอนำเสนอนะครับเป็นองค์นี้ฮะ ลงยามพระปิตาพังพระการนะครับลงยาพญานาคนะครับลงยามังกรอะไรประมาณนี้นะฮะเลขคุณเบอร์หมายเลขสองสี่กับเนื้อทองแดงผิวไฟออกลุ้งๆฮะ รายการนี้นะฮะสวยๆพี่ลงยาเต็มสูบฮะ รายการนี้เป็นรายการที่หกนะครับนี่ฮะสวยงามมากครับพี่นะครับรายการที่หก ต่อมาครับมาลุยกันต่อกับสิบสองนักกษัตริย์นะครับมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยรุ่นนี้พุทธาภิเษกโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับรุ่นยอดรวยๆพี่นะฮะรุ่นยอดรวยๆเริ่มจากรายการนี้รายการนี้ปีแรกเลยนะครับรายการนี้เป็นปีหมูเลขคุณเบอร์สองหกเก้าแปดนะฮะสองหกเก้าแปดพี่นะฮะดูนี่ เลี่ยมกรอบมาให้นั้นหนาสวยๆเลยพี่ชายนี่ครับน้ำหนักกำลังดีห้อยให้เด็กได้ห้อยให้แฟนได้ห้อยเองได้นะครับรายการนี้มาพร้อมกรอบแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่นะครับรายการนี้รายการที่ เจ็ดครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดรายการนี้ปีแพะฮะ รายการที่เลขคุณเบอร์หมายเลขสามแปดหกครับสามแปดหกครับพี่ชายนี่ครับรายการนี้นะครับรายการที่แปดนะครับ นี่ตอกสอศิลานี่ครับนะ รุ่นยอดรวยนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าก็ปีแพ้เลขคุณเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าหกครับหนึ่งศูนย์ห้าหกครับพี่รายการนี้นะครับนะ นี่นะหนึ่งศูนย์ห้าหกนะครับรายการที่เก้านะครับนะ เนี่ย สวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ ปีมะแม่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบนะครับรายการนี้เป็นปีวัวนะครับปีวัวก็เป็นปีฉลูเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองหกศูนย์เนื้อทองแดงโบราณพี่เลขโค้ดเบอร์สองหกศูนย์นะปีฉลูนะครับเนื้อทองแดงโบราณนะครับนี่ฮะรายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดมาเป็นเนื้อทองทองแดงโบราณครับนะฮะปีสิบเอ็ดเนื้อทองแดงโบราณกับปีมะเมียนะครับปีม้าทองครับปีนี้นะเลขโค้ดเบอร์เก้าเจ็ดสี่ครับรายการที่สิบเอ็ดเลขโค้ดเบอร์เก้าเจ็ดสี่ครับนะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสองครับสิบสองรายการนี้เป็นปี มะแม่ฮะนะรายการที่สิบสองรายการนี้ปีมะแม่ฮะเลขโค้ดเบอร์สองสองศูนย์หกครับสองสองศูนย์หกครับปีมะแม่ครับนี่ฮะสองสองศูนย์หกนะครับรายการที่สิบสอง องค์ละสองร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่สิบสามครับนะเลี่ยมกรอบสวยๆพี่คุ้มๆเลยนะครับรายการที่สิบสามรายการนี้ครับมาเป็นปีชวดครับ รายการที่สามปีชวดครับรายการนี้สวยๆกันไปเลยครับนะฮะนี่เลขคนเบอร์สองศูนย์แปดสองครับนี่ฮะกับเนื้อทองแดงผิวลุ้งผิวออกแมงทับเลยฮะงามๆพี่รายการที่สิบสามต่อมารายการสุดท้ายครับรายการที่สิบสี่จะพลาดไปไม่ได้เลยกับปีนี้ฮะปีม้าครับปีม้าทองครับรายการนี้ปีมะเมียฮะเลขคนเบอร์เก้าเก้าเจ็ดครับรายการที่สิบสี่ครับเลขคนเบอร์เก้าเก้าเจ็ดเนื้อทองแดงโบราณที่นะฮะนี่ นะครับสัปดาห์นี้ครับมีแบ่งปันให้พี่ๆนะฮะทั้งหมดวันนี้สิบสี่รายการนะครับเดี๋ยวให้พี่ชายลองเลือกกันดูชอบถูกใจองค์ไหนนะครับส่วนนะครับพระปิดตาพระพการรุ่นรวยโชคอนันต์ถ้าใครรับสององค์ขึ้นไปนะครับนะ คนแรกนะครับรับผ้ายันนี้ไปเลยนะครับหนึ่งผืนครับนะตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ